สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมรายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา เรียนท่านประธานในพิธีที่เคารพท่านสิทธิชัยเทพภูษารองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านสสธดาไทยเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอุทัยธานีเขตสองท่านรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านประธานในพิธีที่เคารพ ท่านแขกผู้เกียรติที่เคารพทุกท่าน ก่อนที่กระผมจะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลผืนสุดท้าย และเป็นประธานในการประชุมเพลิงให้กับคุณพ่อเฮียงทวีกิจนั้นณเบื้องนี้ณเบื้องต้นนี้กระผมขออนุญาต นำเรียนประวัติและคุณงามความดี ของคุณพ่อเฮียง ซึ่งท่านได้อุทิศตนทำความดีตลอดช่วงระยะเวลา เก้าสิบ กว่าปีที่ผ่านมาเพื่อระลึกนึกถึงคุณงามความดีเพื่อเป็นเกียรติสูงสุดแก่ดวงวิญญาณ การจากไปอย่างสงบขอให้ทุกท่านได้ร่วมกันแสดงความไว้อาลัย พร้อมทั้งร่วมกันเป็นสักขีพยานในการสดับรับฟังประวัติของคุณพ่อเฮียงทวีกิจพอสังเขปดังนี้
ขออาจารย์ไม่ได้ใส่มันก็ติด
คุณพ่อเฮียงทวีกิจเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ณ บ้านทุ่งสงบ ตำบลไผ่เขียว อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี ท่านเป็นบุตรของคุณพ่อยวนแซ่ห่าน และคุณแม่ทุเรียนทวีกิจ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งหมดสี่คนได้แก่ หนึ่ง นางทองอยู่ ตารุมาศสวัสดิ์ถึงแก่กรรม สอง นางโค้งพ้องกังวานถึงแก่กรรม สาม นางกิมประกอบศิลป์ มีชีวิตอยู่ สี่ คุณพ่อเฮียงทวีกิจ เจ้าของประวัติผู้วายชน คุณพ่อเฮียงทวีกิจได้สมรสกับคุณแม่ทวินทวีกิจ และได้ย้ายมาตั้งรกรากสร้างครอบครัวณบ้านหนองโพ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยจนถึงปัจจุบัน ท่านทั้งสองมีบุตรด้วยกันทั้งหมดหกคนดังนี้ หนึ่ง นายแสวงทวีกิจ สอง นายสวัสดิ์ทวีกิจ สาม นายสวัย ทวีกิจ สี่ นายสิริกรทวีกิจ ห้า นายณัฐชัย ทวีกิจ และหก นายไพรัตน์ทวีกิจ ประวัติการศึกษา คุณพ่อเฮียงทวีกิจ ได้สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนวัดดอนกระเสา ตลอดชีวิตของท่านคุณพ่อเฮียงประกอบอาชีพทำไร่ทำนา เป็นผู้มีความขยันอดทนและใช้ชีวิตอย่างสุจริตเรียบง่าย คุณพ่อเฮียงเป็นผู้มีจิตใจอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รักครอบครัว รักญาติพี่น้องและมีความเมตตาต่อผู้คนทั่วไป เป็นที่เคารพรักของทุกคนที่ได้พบเจอ โดยปกติคุณพ่อเฮียงมีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวานและโรคไต แต่ไม่เคยมีอาการรุนแรงถึงขั้นเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล มีเพียงอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยเป็นครั้งคราว จนกระทั่งปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา คุณพ่อเฮียงเริ่มมีอาการตัวร้อนและไข้ขึ้นสูง บุตรจึงเพื่อจึงพาท่านเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสว่างอารมณ์ เป็นระยะเวลาห้าวัน ระหว่างทำการรักษาแพทย์พบภาวะโลหิตจาง จึงได้ให้เลือดจำนวนสองถุง ทำให้อาการดีขึ้นในระดับหนึ่ง และแพทย์จึงให้อนุญาตกลับบ้านได้ ต่อมาเมื่อกลับบ้านแล้วอาการของท่านเริ่มทรุดลงรับประทานอาหารไม่ได้ อีกทั้งด้วยวัยที่สูงขึ้น ทำให้ร่างกายอ่อนแรงลงเรื่อยๆ จนในที่สุดคุณพ่อเฮียงทวีกิจ ได้จากไปอย่างสงบในวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บ้านหนองโพ บ้านเลขที่ สิบทับหนึ่ง บ้านหนองโพหมู่ที่ หก ตำบลไผ่เขียว อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี สิริอายุได้ เก้าสิบสอง ปี การจากไปของคุณพ่อในครั้งนี้ นำมาซึ่งความเศร้าโศกอาลัยอย่างสุดซึ้งแก่บุตรหลานและผู้เคารพรักในตัวท่าน แต่ร่างกายจะดับสูญไปความดีความรักและความอบอุ่นที่ท่านได้ให้ไว้ตลอดชีวิต จะยังคงสถิตในหัวใจของทุกคนตลอดไป ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยจงส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อเฮียงทวีกิจ สู่สัมปรายภพอันสงบร่มเย็น ปราศจากความทุกข์ใดๆด้วยความเคารพรักและอาลัยอย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย พ่อเฮียงจากลาลับ ไม่หวนกลับคืนมา เหลือเพียงรักที่ล้ำค่า ให้ลูกหลานได้ยึดไว้ ร้อยความดีที่พ่อทำงดงามอยู่ในหัวใจ แม้กายดับสูญไป แต่ความหมาย ยังยืนยง พ่อยิ้มอ่อนผ่อนใจให้ กับทุกผู้และทุกคน จิตเมตตาเปี่ยมล้นอบอุ่นนักไม่เหมือนใคร ความเหนื่อยยากที่พ่อผ่าน คือหลักฐานแห่งหัวใจ เป็นต้นแบบอันยิ่งใหญ่ ที่ลูกหลานจะจดจำ วันนี้พ่อจากไปไกลสุดฟ้า เหลือเพียงค่าแห่งความดีให้กล่าวขาน รอยยิ้มพ่อยังอยู่คู่วันวาน ในใจลูกตราบนานเท่านานไม่รู้ลืม ด้วยรักและอาลัยแด่คุณพ่อเฮียงทวีกิจ กุศลกรรมใด ที่คุณพ่อเฮียงทวีกิจได้กระทำไว้เมื่อครั้งท่านยังมีชีวิตอยู่ ขอบุญกุศลที่ท่านได้ทำในครั้งนี้จงส่งดวงวิญญาณให้ท่านได้ไปสู่สุคติสัมปรายภพด้วยเถิด อกุศลกรรมใดที่คุณที่คุณพ่อเฮียงทวีกิจได้กระทำต่อทุกท่านด้วยเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดี ต่อหน้าและลับหลังขอทุกท่านได้โปรดอโหสิกรรมนั้นให้กับคุณพ่อเฮียงทวีกิจด้วยเถิด โอกาสนี้กระผมขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่าน ได้โปรดยืนขึ้นเพื่อน้อมรำลึกนึกถึงดวงวิญญาณของคุณคุณพ่อเฮียงทวีกิจและคุณงามความดีที่ท่านได้ทำตลอดชีวิต ขอให้ความสงบนั้นเป็นกำลังใจแก่ครอบครัวและเป็นเกียรติแก่ดวงวิญญาณของท่านขอเชิญทุกท่านร่วมกันเป็นเวลาสักครู่หนึ่งขอเรียนเชิญครับ ขอขอบคุณทุกท่านด้วยความเคารพครับ